อากาศพอดีแล้วอากาศพอดีช่วงเช้าได้
อ่า วิ่งจบไปแล้วครับมาดูผลงานของผมวิ่งสิบกิโลนะครับ
ได้วิตามินด้วยวันนี้โอ้สุดยอดสุดยอด
เออ สิบกิโลของผม วันนี้
ห้าสิบปีชาย
สิบกิโลสี่สิบเจ็ดนาทีเพจสี่สี่สองครับ
ห้าสิบ เอาสามสิบโทษโทษโทษสามสิบสามสิบ โทษโทษโทษ อ๋อสามสิบปีชายครับโทษทีครับ
มาดูบรรยากาศในงานนะครับ หลังเข้าเส้นชัย
ครับบาลานซ์ชิดซ้ายนะครับบาลานซ์ชิดซ้าย ขอบคุณครับขอบคุณ วี พี เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับยินดีด้วยยินดีด้วยได้สุขภาพได้ออกกำลังกายวันนี้ได้ครับได้ได้ได้ยินดีครับ
สวัสดีคร
ครับหกพฤษภาคัมพนักงานเขาตอกพลันครั้งที่หนึ่งครับ
บได้เท่าไหร่ อันดับ
ได้สามลูกครับผม
หกพฤษภาเขาตอกครับสนับสนุนกิจกรรมให้กับโรงเรียนครับเขาตอกครับพลันครั้งที่หนึ่ง
ได้สามลูกเอ้ามีอยู่สองลูกแล้วเป็นห้า นี่ครับมีพระพิฆเนศด้วย
พลันพลันพลันครับ
สวัสดีครับ
อาจ
เดี๋ยวลงใน YouTube ครับ
ถ้าที่ยังไม่รายงานตัวรีบรายงานตัวเลยครับ
จะดูแรงม้าคนนี้
เฮ้ย
สี่สิบปีหญิงครับสี่สิบปีหญิง
มีคนบอกว่า ไปอีกพี่ปออีกหน่อยพี่ปอ
มีนี้มาครับสี่สิบปีหญิงมาแล้ว
อีกหน่อยพี่ปอ จะใช้เหงือกหายใจแทนอยู่แล้วไอคนนี้ครับหัวหน้าฮะ โอ
รีบมากิ้นพี่
ย ลากยับ มากินขนมจีนอีกมันกินได้ยังไง
ครับพลันเตรียมตัวให้พร้อมนะครับพลัน
เออ เออ
ว่าแล้วต้องข้างทางแน่
เราจะเริ่มแจกรางวัลแล้ว
นี่นี่แวะข้างทาง
เป็นไงมด
มอบถ้วยรางวัลให้พลันก่อน
สบาย
ครับปีนี้มาราธอน
สบาย มดสบายดูหน้าผมไง
สี่สิบ
ผมก็สบายครับ
ห้าสิบครับ
ชุดนี้
สามสิบ
ชุดนี้ดูไว้ครับ
ตาม
ขอขอละลาบละล้วงหน่อยฮะ ขอละลาบละล้วงหน่อย
มีหน้าถ้วยรางวัลนะครับมีหน้าถ้ว
ฮันนั่นไงโอ้โ
พี่
ยรางวัล
ห
หนึ่ง สอง สาม สี่นี่
ย
ดูแรงเลยไหม เฮียดูโคตรแรงอ่ะไง
ดูอ่ะทีมนี้ดูอ่ะ
ไงดูแรงเลยไหม
เออ ทีมนี้ดูอ่ะ
ครับวี พี วี พี สุดยอดวีพีครับ
กินดุใช่ไหมครับ
กินดูอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เมียพี่ไม่มาทีไหมพี่จะบอกอะไรคำหนึ่งว่าเมียไม่ใช่แม่ตอแหลตบไอ้ยะ <laughs> ขอโทษครับคุณเมียต่อหน้าเพื่อนพี่ขอ
โอ้
<laughs> ไป
ยพ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนสุดยอด
ไอ้นี่ นี่ก็ขยันขยอจัง
เอาขอเชิญประเทศต้อนรับพ่อลูกอ่อนด้วยนะ
ไป ไป อีกหน่อยไป
เดี๋ยวชวนวิ่งเพจห้าแต่แรก
โอ้เยี่ยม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 
ไม่เอาจะวิ่งสี่กว่าเป็นไงล่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เดี๋ยวไปรับเมียก่อนฮะ
สามสิบปีชาย
สวัสดีครับยินดีด้วยครับ
ครับครับผมสวัสดีครับผม
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ผมนครศรีธรรมราชอยู่พิปูนครับ
ครับพลังรายงาน
อ๋อครับวันนี้ที่นครมีวิ่งราชภัฏด้วยใช่ไหมครับรู้สึกว่า
พลังรายงานตัวครบหมดนะพลันเนาะ
ไม่ไม่แน่ใจ แต่ว่าผมมาทำงานอยู่ที่สุราษฎร์
รายงานตัวครบหมดเราจะเริ่มแจกถ้วยรางวัลนะครับ
ครับผม ยินดีด้วยครับไม่ทราบ
ครับ ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
สมพรครับผม
ได้ได้ได้ดังเป้าไหมครับได้ตามเป้าไหมครับ
ก็ กดดันนิดหน่อย เพราะว่าอันดับที่ยืนน้อยมาก เกือบร่วง
<laughs> อ่าขอถามนิดนึงเวลาเท่าไหร่ครับ
เวลาประมาณยี่ยี่สิบสองนาที
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะลงในช่อง
ครับ
YouTube ฝากกดติดตามด้วยอ่าช่องปออดทนคนชอบวิ่งครับเพิ่งทำช่อง
ได้ขอบคุณมากได้ สุดยอดครับ ยินดีครับผม
<laughs> ครับผม นักวิ่งก็กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ใครเป็นใครไปตามดูนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ครับ fun run fun run ห้ากิโล
สู้ๆครับ
fun run ห้ากิโลทั้งผู้หญิงและผู้ชาย fun run ห้ากิโลทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้มาเข้าแถวข้างเวทีด่วนเลยครับเข้าแถวเข้าแถวหลังเต็นท์น่ะหลังเต็นท์ข้างถ้วยรางวัลด่วนเลยครับเพื่อเช็คความพร้อมนะครับเราจะเริ่มมอบถ้วยรางวัลให้กับ fun run ก่อน เมื่อ fun run เสร็จเรียบร้อยนะครับจะมอบ